สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนค่ะ ก็จะให้ผลนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ทั้งเดือนค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือในบางท่านสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อมงคลเสริมดวง สามารถสอบถามนะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะในเรื่องของดวงดาวก่อนนะคะสำหรับชาวมังกรเนี่ย ดาวศุกร์นะคะ คราวนี้เขามาอยู่ในราศีของคุณเลย นะคะพ้นจากต้นเดือนธันวาไปนิดนึงเนี่ยนะคะดาวศุกร์จะเป็นเทวีโชคที่ราศีคุณ ได้ตำแหน่งดีมากนะคะเราต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ชาวราศีมังกรดีจริงๆนะคะ ดีมากๆ มีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมีคู่นะคะ แล้ว ตัวคุณเอง ถ้าตัวคุณเองเป็นผู้หญิงนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นผู้นำหรือเป็นฝ่าย support คนรักนะคะ ให้มีความสุขกันในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของโชคลาภเงินทองอะไรต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะได้รับการ support นะคะ จากคนรักคู่ครองของคุณ นะคะ มีเกณฑ์ได้ของขวัญได้เงินได้ทองอะไรแบบนี้ นะ ได้ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะ จากการ support เนาะนะคะ จาก คนรักอะไรประมาณนี้ชัดเจนมากๆนะคะ เรียกว่าถ้าใช้เสน่ห์ดีเนี่ยดีในเรื่องการงานและความรักเลย แต่ในส่วนที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือด้วยความที่ว่าอังคารเนี่ยที่อยู่ในเรือนคนรักคู่ครองเนี่ยเขามีการเดินถอยหลังนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้อารมณ์ของคนรักของคุณอะ <laughs> อารมณ์ของคนรักของคุณมีขึ้นขึ้นลงลง นะคะ มีบางทีเนี่ยรักคุณเนี่ยรักคุณรักคุณใจหายเลยนะคะ เปย์ให้คุณดีแต่บางทีเนี่ยไม่ชอบเนี่ยก็มีอารมณ์แบบ รุนแรงขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ให้เข้าใจตรงนี้ว่า <laughs> การ support ในเรื่องของการกระทำเนี่ย ค่อนข้างดี แต่บางทีถ้าเขาไม่ได้ดั่งใจอะไรขึ้นมาหรือทำอะไรให้เขาไม่พอใจเนี่ย เขาก็ขึ้นง่ายเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ คนโสดนะคะ ส้มมองว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้พบกับเนื้อคู่อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แต่ส้มให้คุณพิจารณายาวๆนิดนึงนะคะเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่แบบว่าลึกๆเขาเป็นคน อารมณ์ข้างในรุนแรงก็ได้อะภายนอกเขาอาจจะแสดงออกว่าแบบว่าเป็นคนแบบ เป็นคนแลดูดีเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ข้างในเขาอาจจะเป็นคนแบบ มีอารมณ์รุนแรงก็ได้ แล้วก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ ที่เวลาบางทีมันอารมณ์เราเนี่ยแหละที่จะปุบปับ บางทีเวลารักใครชอบใครอะคนโสดอะบางทีอารมณ์อะมันขึ้นลงปุบปับ มันรักคลั่งรักกันมากอะไรแบบนี้ก็ให้ใจเย็นๆในการดูด้วยกันแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นไพ่ของการตั้งครรภ์อยู่ ถ้าเกิดคนโสดไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครปุบปับ มันอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นอกสมรสหรือตั้งครรภ์ไม่พร้อมได้ อันนี้ให้ระวังตรงนี้ด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนชะตาของคุณเองจะมีเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ที่ค่อนข้าง มีความเสี่ยงสูงมากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดคนมีคู่อยากจะมีบุตรมีลูกพร้อมแล้วอันนี้ดีมากนะคะ เป็นช่วงเกณฑ์ที่ดี แต่คนโสดเนี่ยถ้ายังไม่พร้อมให้ระมัดระวังเนาะนะคะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ใบแรก The Emperor หัวกลับนะคะ มีชาวต่างชาติขึ้น คนที่อายุเยอะกว่า นะคะ หรือเป็นคนที่หน้าแก่กว่านะ หน้าสูงวัยกว่าก็ได้นะ คนนี้ส้มมองว่าเป็นชาวเมษก็ได้นะคะ คือมีอาการดื้อเงียบ หรืออาจจะทำอะไรที่เหมือนเป็นการยอมนะ แต่ดื้อเงียบ บางทีเราบอกอะไรเขาไม่ฟัง หรือไปทำอะไรที่เหมือนกับว่า อาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็ได้นะคะ มีการ ทำพลาดมาแหละ พูดง่ายๆนะคะ คนคนนี้ นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางผู้ชาย อาจจะทำพลาดอะไรมาหรือเป็นเรื่องของอีโก้ ของเขาเองก็ได้นะที่เขาทำพลาดกับคุณอะเหมือนกับว่า ใส่อีโก้เยอะเกินไป ดื้อกับคุณเยอะเกิน เถียงคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เรื่องเล็กน้อย เรื่องใหญ่ๆก็ มีเป็นความเจ้าชู้ได้นะคะ Nine of Wands ขอโอกาส ฉันรู้ฉันเคยทำผิด ขอโอกาส นะคะ ขอโอกาสได้ไหม รอคอยคุณให้โอกาส รอคุณคนเดียว <laughs> ให้คุณให้โอกาสคนเดียว นะ คุณคือที่หนึ่งในใจให้โอกาสได้ไหม อะไรประมาณนี้เลยนะคะ Queen of Pentacles นิ่งนะ Queen ถือเหรียญคนนี้คือบอกเลยว่านิ่งมากนะคะ support ในเรื่องเงินอยู่นะ Queen ถือเหรียญเนี่ย support ในเรื่องการให้คำปรึกษาโน่นนั่นนี่ ความรักหลายๆคู่เนี่ยยังอยู่ด้วยกันดีแบบว่า ปัญหามันอยู่ข้างในลึกๆ ปัญหามันฝังข้างใน แต่ภายนอกเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย คนอื่นเนี่ยดูไม่ออก นะคะ ชาวบ้านจะดูไม่ออกเลยว่า ลึกๆอาจจะมีปัญหากัน เพราะว่ายัง support ยังอะไรกันดี ส้มจะบอกว่าคนเนี้ยเขามองคนเขามองนานแล้วเขามีความมั่นคงทางด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรผิดมา แล้วจะขอโอกาสจากเขานะคะ ควีนถือเหรียญคนนี้จะ รอดูเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆ เพราะเขาเป็นคนไม่ได้มองอะไรแบบปุบปับ คุณจะมาใจร้อนให้เขารีบยกโทษให้คุณไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ บอกเลย ต้องใช้เวลา นะคะ Seven of Swords นะคะ เพราะเขาไม่กล้าเสี่ยง บอกเลยนะคะ เขาไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรที่มันแบบว่าอยู่เกินการควบคุมของเขาอีกต่อไป เขาขอมีกำแพงในการปกป้องตัวเองนะคะ Queen of Swords ขอมีกำแพงในการปกป้องตัวเอง อาจจะแลดุบ้างอะไรบ้างแต่ มันก็เหมาะแล้วไม่ใช่เหรอ มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอที่ตัวเขาโดนอะไรมาจากการที่เขาเป็นฝ่ายถูกกระทำ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนที่จะให้โอกาสเขารอดูเยอะมาก มีกำแพงมีเงื่อนไขเยอะมากซึ่ง ก็เข้าใจนะคะ อีกฝ่ายก็พยายามมากๆแล้วล่ะค่ะนะคะ อีกฝ่ายก็พยายามก็พยายามต่อไปค่ะ <laughs> เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเย็นมาก เย็นแบบ เย็นเยือก อย่างแคปชั่นเลยนะคะ คือ คุณก็ทำต่อไป นะ เราก็จะบอกคุณเองแหละว่า เราขอดูคุณไปอีกกี่ปีกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำต่อแล้วกัน เนาะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามเลยค่ะ ที่จะพยายามรักษาความสัมพันธ์เข้ามาอยู่ใกล้ชิด โอ้พยายามมาก ขึ้นไพ่8ถ้วยหัวกลับคือเป็นการที่ไม่อยู่ไกลแล้ว ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลแต่พยายามติดต่อสื่อสาร หรือพยายามโยกย้ายที่อยู่อะไรเข้ามาใกล้ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ส้มมองว่าดีนะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการทำนะคะ เพื่อให้อีกคนหนึ่งเห็นถึงความบริสุทธิ์ใจตั้งใจนะ เพราะบอกเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลย ในการเอาชนะใจเนาะ นะคะ ในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ของชาวมังกรขึ้นไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะ ขึ้นไพ่มา ส้มมองว่าเขาแบบ จริงๆอะลึกๆอะเขา เหมือนเขาพยายามเก็บใจตัวเองไว้เนาะให้โฟกัสแค่เรื่องเงินงานแต่จริงๆเขาอะ ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้หรอกแต่เขาก็ต้องปกป้องใจตัวเองนะเวลาที่ เกิดอะไรที่เขาไม่พอใจ เห็นว่าเขาคิดถึงคุณนะ เนี่ย นะคะคิดถึงซึมบางทีกินข้าวไม่ได้โน่นนั่นนี่แต่ว่าเขาก็ต้องโฟกัสไปที่ตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณนี้เลยนะคะ ส้มมองว่า ในอีกกรณีหนึ่งถ้าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องไปทำงานอยู่ไกลๆจากคุณ ซึ่งเขาไม่อยากไปเลยอะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัว นะคะ เขารู้สึกว่า มันเหมือนกับ เขาจะไม่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดหรือว่าอะไร แต่เขาก็ต้องทำเพื่อตัวเขาเองเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็คิดถึงแล้วก็พยายามที่จะเดี๋ยวจะอาจจะมีการโยกย้ายกลับเข้ามาใกล้อีกก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเอามากๆอะส้มมองว่าตัวเขาเองอาจจะทำอะไรผิดกับคุณเนาะ เฉยชากับคุณไปไม่สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยคิดจะอยากกลับมาแก้ไขเหมือนกัน ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล8ดาบ อึดอัดเนาะ เป็นความรู้สึกอึดอัดใจเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านความคิด ความเครียด หรือว่ามีเรื่องของโรคซึมเศร้าแบบนี้ก็ได้นะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ส้มมองว่าจริงๆเขาออกมาจากจุดที่เขาอยู่ได้ แต่เขาไม่ยอมออกมาแค่นั้นแหละ มันมีเหตุผลของเขา ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้เขามีเรื่องอึดอัดใจ แต่เขารู้สึกว่า ในที่อยู่ที่เขารู้สึกว่ามันอึดอัด แต่มันก็อาจจะปลอดภัยกับเขามากกว่า นะคะ มันเป็น safe zone ของเขาบางเรื่องที่เขายอมอึดอัดนะ มาดูกันในเรื่องของราศี ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณ มาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรในกรณีแรกนะคะ ส้มมองว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวจริงของคุณเนาะ อาจจะจำเป็นต้องมาอยู่ไกล แต่เขาคิดถึงคุณมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับอึดอัดใจมาก รอเวลา ที่จะได้เข้ามาอยู่ใกล้ชิดกัน อาจจะติดต่อสื่อสารคุณอยู่ตลอดก็ได้ นะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องที่เขาเคยไม่ใส่ใจคุณ เขาก็จะพยายามมากๆเลย นะคะ ที่จะติดต่อสื่อสารหรือว่าขอโทษขอโพยนะ เขาอึดอัด เขารู้สึกผิด นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่ตัวเขาเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจน เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยละเอียดรอบคอบในการดูคนด้วย หรือในการใช้ชีวิต บางทีเขาอยากจะชิล เขาอยากจะไม่สนใจคุณก็ คือไม่เชื่อคุณน่ะ ใช้ชีวิตแบบดื้อๆ ดื้อมาก หรืออาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็ได้เนี่ย แม้กระทั่งว่าคุณเตือนเขาว่าอย่าไปเอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปเอา แล้วมันก็สร้างปัญหาให้ชีวิตเขาในเรื่องเงินด้วยอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้มายอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ได้มีคุณคนเดียว แต่คุณขออย่างเดียวว่าให้เขาไปมีคนที่ support เขาไม่ใช่ให้เขาไปมีคนที่ทำให้เขาเงินร่อยหรอลงอ่ะ แต่เขาก็ยังทำ เขาก็ยังทำ นะคะ แล้วเขาก็สำนึกแล้วนะ แต่บางทีเขาก็หลุดออกจากวงจรนั้นไม่ได้นะคะ โอเค ไพ่อาจจะขึ้นสลับกันได้นะ นะคะ เอามาดูกันในเรื่องของคนโสดนะ โสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะนะคะ สำหรับคนที่ โสดสนิทนะคะ คนโสดสนิทส้มมองแบบนี้ค่ะชาวมังกร ส้มมองว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามานะ ชาวเมษชาวต่างชาติมีเข้ามานะคะ นะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีเข้ามานะคะ ส้มว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างเนาะ นะคะ เหมือนคุณอ่ะ อาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่โอเคเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้นะคะ นะแล้วก็รอโอกาสจากคนใหม่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนจะมีคนมาชอบหรือว่า support คุณนะคะ ในเรื่องเงินก็ได้นะคะ แต่ส้มบอกเลยว่าคนที่มา support คุณน่ะ เขาเป็นคนที่ใจเย็นยะเยือก นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อน เขาดูคุณไปเรื่อยๆด้วย เพราะว่าเขาก็เคยมีประสบการณ์ความรักนะคะ แล้วก็ต้องการรักตัวเองสุดๆเลยเหมือนกัน หรือบางทีตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน มีคนมาชอบคุณ แต่คุณรู้สึกว่า ชาวมังกรคุณรู้สึกว่าคุณต้องดูให้ดี คุณจะมีเงื่อนไขที่ชัดเจนสำหรับคนที่เข้ามา จะเข้ามาใกล้จะดูแล take care ยังไงก็ตามนะคะ แต่ขอดูนานๆ ขอดูเป็นปีๆ ไม่รีบร้อนเด็ดขาด เพราะไม่อยากพลาดแล้ว นะคะ อารมณ์นั้นเลยคืออารมณ์แบบไม่อยากพลาดแล้วอะใครรอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็แล้วแต่ อันเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นเป็นความรู้สึกชาวมังกรเอง หรือเป็นความรู้สึกของคนที่ชาวมังกรชอบก็ได้ นะคะ ความสัมพันธ์จะมีการได้เข้าไปใกล้ชิดกันช่วงหนึ่งช่วงประมาณปลายปีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณแบบ 4-5 วันสุดท้ายของปีประมาณนี้เนาะ นะคะ ในเรื่องของคนโสดที่มีคนเก่านะคะ มีคนคิดถึงคุณ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ว่าเขาก็มีเรื่องที่เขาต้องไปทำอ่ะ มันเป็นอาจจะเป็นแค่ความคิดนะคะ แต่คนที่เข้ามาแล้วแบบว่า ตั้งใจเข้ามาขอโทษขอโพยหรือขอโอกาส คือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชัดมากเขาจะเข้ามาใกล้ชิดขอโอกาสโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเลิกกันไปนะคะ แต่คนที่แบบว่า คิดถึงแต่ว่าเชิดคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ คนที่คิดถึงคุณมากๆเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะมีการกลับมาคบกันโดยเฉพาะกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ในส่วนของ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะ ในกรณีนี้ส้มมองว่า มันเหมือนกับว่า มีการรอคอยที่จะเจอกันนะ มีการรอคอยที่จะพบที่จะเจอกัน แต่ว่า ส้มมองว่าจะมีฝั่งหนึ่งที่ ใจเย็นมากๆนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขในการคบว่า เฮ้ยแบบ ดูนานๆ อาจจะมีเรื่องราวของผู้ใหญ่เข้ามาด้วยนะคะว่าในการคบกันเนี่ย อาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เข้ามาบงการในความสัมพันธ์ แต่ก็จะได้เข้ามาใกล้ชิดนะคะ ได้เข้ามาใกล้ชิดในเรื่องของ ของการกระทำได้มาเจอหน้าแบบนี้นะคะ ก็ในช่วง 5 วันสุดท้ายในช่วงปลายปีปลายเดือนธันวา นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบกัน ส้มมองแบบนี้ว่า แม้ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจร้อนที่จะกระชับความสัมพันธ์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างใจเย็นและบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งคุยกัน อย่ามารีบร้อนประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ Shadow Scap Tarot แนะนำอะไรนะ Four of Cups หัวกลับ คนมีคู่ ให้เพิ่ม คือบางทีส้มเห็นว่ามันดุเกินไป คือคุณเป็นคู่กันแล้วอะค่ะ บางทีทำอะไรผิดพลาดกันก็ อย่าดุมาก ถ้าเกิดคิดว่าจะไปกันต่อ เนาะ ใช้วิธีการในการควบคุมพฤติกรรมได้ แต่ให้ใช้คำพูดดีๆอะ กระชับความสัมพันธ์ให้เหตุผลพูดดีๆ นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันหวานขึ้นดีขึ้นได้ นะคะ ให้ใช้เวลาร่วมกัน หาเวลามาใช้เวลาร่วมกันนะ จะดีมาก ส่วนคนที่เป็นโสดเนี่ย ส้มมองว่าคุณควรรักตัวเอง อย่าจมอยู่กับ ความผิดเก่าๆ ความรักเก่าๆ ที่มัน toxic อะ เนาะ เอาตัวเองออกมาแล้วเริ่มที่จะรักตัวเองก่อนดีที่สุดเลยนะคะ ไม่ต้องไปหวังความรักจากใครเลย คืออันดับแรกเลย เราทำตัวเอง ต้องฝืนเอา energy สดใสให้ตัวเองก่อนนะคะ ต้องฝืนไปอยู่ท่ามกลาง energy ที่มันดี คนที่ energy สดใสนะ ในเรื่องของ ไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้ามีอะไรจะบอกชาวมังกรบ้างนะคะ Angel of Action นะคะ เป็นนางฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการ move การกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นส้มบอกเลยว่าอย่างที่บอกเลย ให้เข้าหาพลังงานดี นะคะ ให้เข้าหาพลังงานดีๆ แล้วก็ หากคุณ อยากรู้ว่าใครจริงใจกับคุณ ใช้เวลาถูกต้องแล้ว คำพูดกับการกระทำต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และให้ใช้เวลาในการดู ตัวคุณเอง ถ้าเป็นฝ่ายที่อยากจะได้ใจใคร คุณก็ต้องรู้ค่ะว่าคุณต้องทำให้เขาเห็นสม่ำเสมอ เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน มันใช้เวลากันนานแน่นอนงานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อดทนค่ะ <laughs> ก็รักจริงก็ต้องอดทนน่ะ ต้องดูอ่ะ นะคะ perfect timing นะคะ ก็จะมีช่วงเวลาที่แบบเป็นช่วงเวลาที่สุขสมบูรณ์เนาะนะคะสำหรับ คู่รักนะคะ เพราะจะได้ใช้เวลาร่วมกันหลังจากที่อาจจะห่างกันมานานโน่นนั่นนี่เนาะ อย่างที่บอกว่าช่วงประมาณปลายปีอ่ะ ปลายเดือนธันวาก็จะ เป็นช่วงเวลานะคะ ที่ชาวมังกรจะได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่ตัวเองรู้สึกรักรู้สึกชอบเนาะนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอบอุ่นใจในช่วงหนึ่งเลยนะคะ Discernment นะคะ follow your intuition นะ มันเป็นเรื่องของลางสังหรณ์เลยแหละ มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณลางสังหรณ์ไพ่บอกว่า ให้คุณเดินทางตามลางสังหรณ์ นะคะของตัวเองคือหมายถึงว่า ใช้เซนส์ตัวเองนะความรักไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีมันเอ๊ะมันไม่โอเค ก็ขอให้เลี่ยง นะคะความรักไหนที่คุณรู้สึกว่ามันเรื่อยๆนะ มันเรื่อยๆมันดีนะคะต้องการความกระจ่างตรงไหนในเรื่องความรักคุณจะได้พบได้เจอ ถ้าคุณเปิดใจพร้อมที่จะรับรู้ คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็นว่าใครจริงใจกับคุณใครไม่จริงใจกับคุณคุณจะได้พบ นะคะและทำให้คุณกระจ่างเลย ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะชาวมังกรขอให้ชาวมังกรนะคะ มีความสุขมีความโชคดีในเรื่องความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ